สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมจำนวน 400 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet ให้ดูเลยนะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไร แล้วก็วิธีการทำเงิน True Money Wallet เนี่ยทำตรงไหนนะครับถึงจะได้รับเงินเข้า True Money Wallet จำนวน 400 บาทนะครับใครที่สนใจในการหารายได้เสริมออนไลน์นะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับจำนวน 400 บาทนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีไม่ต้องเสียเงินนะครับใครที่สนใจในการหารายได้เสริมออนไลน์นะครับโดยที่ไม่อยากลงทุนดูได้ในคลิปฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับผมสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาตามชื่อติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Novelah นะครับอ่านรักโรแมนติกนิยายนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงินฟรี True Money Wallet จากการอ่านนิยายนั่นเองนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดยังไม่เคยเล่นเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็ดูคลิปให้จบก่อนหากสนใจในการดาวน์โหลดหรือว่าในการใช้งานค่อยพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดทีหลังได้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เหมือนกันนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครของแอปนี้เนี่ยจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยพอเราทำการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูที่แท็บเมนูด้านล่างได้เลยนะมีทั้งหมด5เมนูเลยแต่ละเมนูเนี่ยเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดใช้งานง่ายแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะถอนเงินให้ดูก่อนนะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยต้องถอนตรงไหนทำอย่างไรเป็นอันดับแรกนะครับกดมาที่เมนูด้านล่างขวามือนะครับเมนูของฉันเนาะกดเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าชื่อบัญชีของเรานะครับแล้วก็จะมีคำว่าไถ่ถอนตรงนี้นะครับผมให้เราทำการกดตรงนี้ได้เลยเมื่อเราจะทำการถอนเงินนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีการใส่รหัสการเชิญเพื่อนเนาะรับที่ 30,000 เหรียญทองหรือว่าคะแนนของเราเรามีรหัสโค้ดของเพื่อนเนี่ยก็ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยเนาะอันนี้ไม่ได้บังคับในส่วนของการกรอกรหัสโค้ดนะครับโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของการถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยก็จะมี True Money Wallet และก็ PayPal นะครับในการถอนเงิน True Money Wallet นะครับเราไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะครับเมื่อเรามียอดเงินตรงนี้เนี่ยครบแล้วนะครับตามจำนวนขั้นต่ำที่เขากำหนดไว้เนี่ยเราก็สามารถทำการแลกเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยการถอนเงินนะครับจะเริ่มต้นที่ 100 ถึง 400 บาทสูงสุดนะใน 1 วันนะครับจะทำการแลกเงินได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับการแลกเงินนะครับเขาก็จะมีกฎในการแลกเงินตรงนี้ให้เราอ่านก่อนนะครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจในการแลกรับเงินรางวัลผมจะเลือกรายการสูงสุดเลยที่400นะครับก็กดเลือกแล้วก็อ่านข้อตกลงในการแลกเงินตรงนี้ก่อนได้เลยทั้งหมด4ข้อเนาะแล้วก็กดเห็นด้วยด้านล่างขวามือนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการกรอกข้อมูลในการรับเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะครับการกรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ1เลยชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี True Money Wallet ใส่เป็นภาษาไทยได้เลยห้ามใส่ชื่อเล่นเด็ดขาดนะครับให้เราใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี Wallet นะครับแล้วก็ช่องที่2เบอร์ Wallet ช่องที่3ก็เป็นเบอร์ Wallet จากนั้นกดแลกรับเงินได้เลยนะโอเคนะครับผมได้ทำการแลกเงินรางวัลเรียบร้อยนะครับผมจำนวน400 บาทในวันที่7เดือน7เนาะเวลาก็ 13:35 น.ในการแลกเงินนะครับเขาจะใช้เวลาตรวจสอบนะครับ5วันทำการนะครับไม่นับวันหยุดสุดสัปดาห์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์วันนี้ก็เป็นวันที่7นะครับวันอาทิตย์นะครับการตรวจสอบยอดเงินเนี่ยเขาก็จะเริ่มนับในสัปดาห์ถัดไปก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเงินจะเข้าไม่เกินวันศุกร์ในสัปดาห์หน้านะครับผมถ้าผมได้รับเงินเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตแจ้งเตือนให้อีกรอบหนึ่งว่าครับว่ายอดเงินที่เราแลกไปเนี่ยมันใช้เวลาตรวจสอบกี่วันแล้วก็เงินที่เราแลกไปเนี่ยมันเข้าจริงหรือเปล่านะครับต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการเล่นการทำเงินเข้า True Money Wallet กันเลยว่ามีเมนูอะไรบ้างแล้วก็ทำเงินอย่างไรนะครับเรามาดูที่เมนูด้านล่างนะครับเริ่มจากเมนูด้านล่างซ้ายมือศูนย์หนังสือกดเข้ามาที่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีคะแนนเหรียญทองที่เราสามารถกดรับได้เลย142 สามารถรับรางวัลคูณ2ได้ด้วยนะครับเหรียญทองขึ้นตรงนี้เราก็กดรับได้เลยเนาะ143 คะแนนนะครับผมจะไม่ได้รับคูณ2เนาะผมจะรับแค่ครั้งเดียวพอเพราะว่าการรับคูณ2เนี่ยมันจะให้เราดูแอดโฆษณาก่อนนะครับต่อมานะครับตรงนี้เนี่ยจะมี3เมนูนะครับที่เราสามารถทำคะแนนเพิ่มได้กดไปที่อันที่1นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีการดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆในการทำตัวภารกิจนะเราสามารถทำตัวภารกิจตรงนี้ได้นะครับก็จะมีเกมต่างๆแอปต่างๆที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดติดตั้งในการทำภารกิจเพิ่มได้เลยตัวที่2นะครับตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเหมือนกับตัวที่1นะครับสามารถกดเข้าไปทำเงินได้เลยนะตัวนี้เนี่ยจะเป็นการดาวน์โหลดแอปนะครับในส่วนของตัวเกมต่างๆเนาะตรงนี้ยังไม่มีเกมเข้ามาให้เราดาวน์โหลดแล้วก็ข้ามไปก่อนนะครับเรามาดูที่ตัวที่3นะครับในส่วนของ Lucky Draw นะครับในการหมุนวงล้อนะครับการหมุนวงล้อตรงนี้เนี่ยมีโอกาสหมุนนะครับอยู่ที่จำนวน10ครั้งนะครับในการหมุนเพื่อที่จะลุ้นรับในส่วนของตัวคะแนนเพิ่มเติมนะครับเราสามารถหมุนตรงนี้เพิ่มได้เนาะในการรับในส่วนของตัวคะแนนในหน้านี้เนี่ยก็จะมีหนังสือแนะนำนะครับเป็นการอ่านนิยายนะครับใครที่ชอบการอ่านนิยายอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถกดเข้ามาอ่านตรงนี้เพิ่มได้วิธีการอ่านนะครับก็กดเริ่มอ่านด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับในหน้าจอในคลิปเนี่ยมันอาจจะขึ้นจอสีดำเนาะเพราะว่ามันไม่สามารถอัดหน้าจอหรือว่าบันทึกคลิปได้หรือว่าจะทำการแคปรูปภาพได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของหนังสือนะครับเราสามารถทำการอ่านแล้วก็เลื่อนอ่านตามเนื้อเรื่องได้เลยคะแนนของเราเนี่ยดูที่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับมันจะเป็นคะแนนเหรียญทองอยู่สามารถดูเพิ่มเติมตรงนั้นได้เลยโอเคนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของวิธีการอ่านนิยายนะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการ จัดอันดับนะครับรายการยอดนิยมที่มีคนเข้าชมมากที่สุดนะครับเมนูที่3นะครับก็จะมีการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนด้านบนตรงนี้ แล้วก็งานแล้วก็กดรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับตอนนี้เนี่ยทางแอปนะครับมีกิจกรรมนะครับในส่วนของการลุ้นรับเงินดอลลาร์นะครับสูงสุดที่ 2,000 ดอลลาร์นะครับเป็นรางวัลพิเศษที่เขานำมาแจกให้เรานะครับแจกทั้งหมด 100 คนนะ100 ที่นั่งนะครับเหลือเวลาอีกแค่ 7 วันทำการเนาะในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยทำอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ 216,000 แต้มนะครับอันนี้จะเป็นการคลิกเพื่อส่งคำเชิญนะครับหรือว่าแนะนำเชิญชวนเพื่อนรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนั่นเองถ้าใครต้องการแนะนำเพื่อนนะครับสามารถคัดลอกเนื้อหาตรงนี้ไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยนะครับต่อมานะครับวิธีการทำนะครับในส่วนของตัวกิจกรรมนะครับก็คือการแนะนำเพื่อนหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยให้ติดอันดับ1ถึง100นั่นเองเรามาดูที่กฎรางวัลตรงนี้กันนะครับว่าเราเนี่ยจะได้รับรางวัลเท่าไหร่เรามาดูตรงนี้เลยนะครับเขาก็จะประกาศตามลำดับเนาะในส่วนของกิจกรรมนะครับแล้วก็มาดูตรงกิจกรรมตรงนี้ได้เนาะว่าเขาประกาศเท่าไหร่นะครับแนะนำกิจกรรมนะครับ1ในช่วงกิจกรรมผู้ใช้ที่เชิญ100อันดับแรกจะจัดอันดับเพื่อนที่มีประสิทธิผลจะได้รับผลรางวัลเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องนะครับผู้ใช้ที่1นะครับจะได้รับ300แต้มก็น่าจะเป็นในส่วนของค่าเงินดอลลาร์เนาะแล้วเราก็จะได้รับเงินรางวัลตามนี้เลยนะครับเขาก็จะแจ้งให้เราว่าเราได้รับเท่าไหร่นะครับผมลองอ่านประกาศลองอ่านกฎกติกาดูเนาะสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมถ้าใครไม่ได้รับการเชิญเพื่อนนะครับหรือว่าไม่ได้เชิญเพื่อนเลยเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรม 2,000 ดอลลาร์นะเมนูต่อไปนะครับงานนะครับงานเนี่ยก็จะมีการเช็คอินนะครับในการทำภารกิจ 1-7 วัน แล้วก็การทำภารกิจต่างๆตรงนี้นะครับสามารถทำเพิ่มเติมได้เลยเมนูที่4ด้านล่างนะครับโปรดทราบอันนี้ก็จะเป็นการจัดในส่วนของหนังสือที่เราทำการอ่านไว้แล้วก็อ่านยังไม่จบเราสามารถบันทึกให้มาอยู่ตรงหน้านี้ได้เลยนะครับเมนูที่5นะครับก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินการแนะนำเพื่อนนะครับก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูสำหรับยอดเงินที่ถอนไปถ้าหากได้รับเงินเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตชี้แจงให้อีกรอบหนึ่งฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดในส่วนของงานต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ